บทเรียนแห่งชีวิต วันนี้จะขอพูดนิทานเรื่องขอทานกับเศรษฐี มีขอทานผู้หนึ่งที่มักจะเดินขอทานไปตามถนนตั้งแต่เช้า วันหนึ่งเขาโชคไม่ดี ไม่มีใครให้เงินเขาเลย เขาหิวมาก จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปขอทานที่บ้านเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก เพราะเขาได้ข่าวมาว่าเศรษฐีท่านนี้เป็นคนใจดี และไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือใคร ขอทานผู้นี้จึงตั้งใจจะไปขอเงินสักสิบบาทจากท่านเศรษฐี พอเดินมาถึงคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีและเคาะประตู คนรับใช้ก็ออกมาเปิดประตู และบอกขอทานว่า ท่านเศรษฐีกำลังสวดมนต์อยู่ในห้องพระ จึงเชิญขอทานให้ไปรอพบท่านเศรษฐีที่หน้าห้องพระ เธอรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวท่านเศรษฐีสวดมนต์เสร็จ เธอก็บอกกับท่านแล้วกันว่าเธอต้องการอะไร ในขณะที่ขอทานกำลังนั่งรออยู่หน้าห้องพระ เขาก็ได้ยินเสียงสวดภาวนาของท่านเศรษฐีว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ข้ามีอำนาจวาสนา ขอให้ข้าได้มีเงินเพิ่มอีกร้อยล้าน ขอให้มีที่ดินและทรัพย์สมบัติมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อขอทานได้ยินเช่นนั้น จึงตัดสินใจเดินออกจากบ้านไป ท่านเศรษฐีสวดมนต์เสร็จออกมาจากห้องพระพอดี และเห็นว่าขอทานกำลังเดินออกจากบ้านไป ท่านเศรษฐีจึงตะโกนถามขอทานว่า ท่านจะไปไหนล่ะ เมื่อท่านมาหาข้า ก็คงจะต้องการอะไรสักอย่าง บอกข้ามาเถอะว่าท่านท่านต้องการอะไร ขอทานจึงหันมาและพูดว่า ผมมาที่นี่ก็ตั้งใจจะมาขอเงินจากท่านเศรษฐีเพียงสิบบาท แต่ผมมาแล้วกลับไม่เจอท่านเศรษฐี ตรงกันข้าม ผมกลับเจอขอทานที่ยิ่งใหญ่กว่าผมเสียอีก เพราะท่านกำลังขอทรัพย์สินเงินทองเป็นล้านล้าน ผมไม่เอาเงินจากขอทานด้วยกันหรอกครับ เมื่อพูดเสร็จขอทานก็เดินออกจากบ้านไป ความร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของเรา คนเราถึงจะมีเงินเป็นล้าน แต่ถ้ายังไม่รู้จักพอ ก็ยังคงจนอยู่ร่ำไป แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาท และมีความพอใจกับสิ่งนั้น เราก็เป็นผู้ร่ำรวยและมีความสุข ความจนหรือความรวยอยู่ที่ความพอหรือความไม่พอต่างหาก